ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นพื้นที่ที่คุณตานะครับ ใช้ ปลูก ผักปลูกต้นไม้เนาะเอาไว้กินนะครับผมเป็นคอกอีกคอกหนึ่งเนาะ นี่ครับ เวลาฝนตกนะน้ำก็จะไหลลงมา ในเพิงหินด้านบนนะครับ ไหลลงมาตกใส่นะครับ ถังแบบนี้นะ คุณตาครับ คุณตา สวัสดีครับ ผมอั๋นคนหลงป่าครับ ก็คลิปนี้นะครับ ผมก็ยังอยู่ที่นะครับผม ในป่าแห่งหนึ่งนะครับ วันนี้นะผมก็จะพาทุกคนนะ ไปหานะครับคุณตาที่อายุ 70 ปีเนาะที่ตอนนี้นะครับมาอาศัยอยู่ในป่านะครับผม ก็วันนี้นะครับผมได้นะครับ ซื้อพวกเครื่องปรุงเนาะนะครับ ก็จะเป็นพวกน้ำปลานะครับ เกลือปลาร้าอย่างนี้ครับชูรสอย่างนี้นะ เพราะว่าเห็นคุณตาบอกว่านะครับ เคยมีนะครับ แล้วมันหายไปแล้วตอนนี้นะครับ ใน ที่พักก็เลยไม่มีเครื่องปรุงพวกนี้อยู่นะ ผมก็เลยซื้อขึ้นไปให้นะครับผมแต่ก็ไม่ได้ซื้อเยอะนะ เพราะว่าถ้าเกิดนะครับ ซื้อขึ้นไปเยอะก็ เดี๋ยวกลัวมันหายอีกเนาะเดี๋ยวค่อยทยอยซื้อนะครับ เดี๋ยวถ้าคุณตานะครับ ใช้หมดตอนไหนนะ เพราะว่าผมจะขึ้นไปหาคุณตาบ่อยอยู่นะครับ แต่ไม่แน่ใจนะว่าวันนี้นะครับ จะได้เจอคุณตาไหมนะครับผม ก็นะครับผมขออนุญาตนะ ไม่แจ้งพิกัดนะครับ จุดนี้แล้วกันนะครับ ผมต้องขออภัยด้วยนะ เพราะว่าอยากให้คุณตามีความเป็นส่วนตัวนะครับผม เนาะ แล้ววันนี้ผมก็ยังถือซื้อไฟฉายนะครับผมไฟฉายคาดหัวเนาะให้คุณตาด้วยนะครับ เพราะว่า คุณตามีอันนึงนะผมก็เอาไปมาให้เป็นสำรองนะครับเผื่อตัวนั้นเสีย นะ ถ้าเกิดเดินอยู่กลางป่าดีๆแล้ว ตัวนั้นเสียคือ จะไม่ค่อยเห็นเนาะนะครับผมก็เลยซื้อไปไว้สำรองให้นะครับผมตอนนี้ผมก็ กำลังเดินขึ้นไปด้านบนนะครับ วันนี้ผมไม่ได้เดินลงไปแวะ <laughs> ช่องขาด้านล่างเนาะผมเดินนะครับ บนก้อนหินเลยเนาะจะได้สะดวกกว่านะครับผม เพราะจุดนี้ผมก็มาหลายครั้งแล้วเนาะ วันนี้ก็ค่อนข้างที่จะแดดนะครับ เมื่อ2-3 วันที่แล้วนะครับหนาวเนาะนี่ร้อนอีกแล้วนะครับผม ตรงนี้เหมือนเป็นสะพานเนาะเป็นไม้นะครับผมเก่าแล้วนะ พาดไปน่าจะเอาไว้สำหรับเดินผ่านนะแต่ผมไม่เหยียบนะกลัวมันหักนะครับผมเพราะว่าไม้มันผุมากนะ จาก2คลิปที่แล้วเนาะนะครับ คือผมพยายามใส่ซับไตเติลแปลแล้วนะ แต่ผมทำไม่เป็นนะครับผมทำยากมากๆนะ แล้วมันคือ ให้ระบบทำให้มันก็ไม่รู้ว่ามันแปลเป็นภาษาอะไรไม่รู้นะครับ แล้ว ผมก็ไปแก้ยากมากนะครับผม ก็เลยต้องขออภัยนะ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามพูดแปล ไปด้วยพร้อมๆกันเนาะนะครับผม ก็จากนะครับจุดจอดรถด้านล่างเขานะครับผมขึ้นไปยัง ที่พักของคุณตาด้านบนเนาะก็น่าจะประมาณ2 กิโลนะ อันนี้คือกะเอานะครับผม แต่ทางมันจะค่อยๆชันขึ้นทีละนิดทีละนิดนะครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงนะครับ จุดที่ คุณตาลงมาเอาน้ำนะครับ นี่เป็นท่อ PVC นะครับ ต่อมาจากบนเขานะ เพื่อไปยังสำนักสงฆ์ข้างล่างนะครับ นี่ครับจุดนี้นะ ไปนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะ ว่าคุณตาจะอยู่ไหมนะครับ นี่ครับจุดนี้ก็จะเป็นรั้วเนาะ แต่รั้วปิดอยู่นะครับ คือผมมาเมื่อวานนี่นะ ไม้ตัวนี้น่าจะเปิดไว้นะ แต่เนี่ยปิดไว้นะครับผม นี่ อ๋อ เหมือนจะเงียบๆนะครับ ครับจุดนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ ด้านบนนะครับ ก็จะเห็นร่องรอยเป็นคอกเป็นคอกอยู่นะ คุณตาครับ คุณตา โอ้น่าจะไม่อยู่ครับผม รั้วตรงนี้ก็ มีการนำไม้นะครับเอามาทับไว้นะครับ ปิดไว้แล้วนะ คุณตาครับ น่าจะไม่อยู่ครับผม น่าจะกลับแล้วนะครับผมว่านะ เพราะเมื่อวานนี้คือยังไม่มีไม้พวกนี้อยู่นะ ถ้าคุณตาลงเขาคุณตาน่าจะปิดไว้นะครับผมน่าจะเป็นคอกของควายเนาะ หลายคอกนะครับ ฝั่งนู้นก็มีฝั่งนี้ก็มีนะครับผม แล้วก็ฝั่งด้านหลังฝั่งนี้นะครับ จะเป็นหน้าผานะครับ นี่ครับ หน้าผาแบบนี้นะครับคือควายก็ไม่สามารถลงได้เนาะฝั่งนี้นะครับผม เห็นไหม โอ้สวยมากนะครับจุดนี้นะ หินนะครับก็วางซ้อนกันสวยมากครับ คุณตาน่าจะกลับแล้วนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ ที่เป็นถังน้ำที่คุณตาบอกนะครับ เวลาฝนตกนะน้ำก็จะไหลลงมา ในเพิงหินด้านบนนะครับ ไหลลงมาตกใส่นะครับ ถังแบบนี้นะ ตอนนี้น้ำแห้งไปหมดแล้วนะครับ คุณตาครับ โอ้ คุณตาน่าจะไม่อยู่นะครับ นี่ดูจากนะครับ คุณตาบอกว่าถ้าเกิด ตอนที่คุณตาจะกลับบ้านนะครับ คุณตาก็จะเอาเชือกนะ แล้วก็เอากระสอบขวดนะครับผม มามัดมาปิด ข้างในไว้เนาะ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูเลข ฝั่งนี้นะว่าคุณตาได้ตัวใหม่ไหมนะครับดูเลขเดิม โอ้ ยังเป็นเลขเดิมนะครับ นี่ อันนี้เป็นตัวเลขที่คุณตาเขียนไว้นะครับผม5914086นะครับ คุณตาบอกว่าเราเอามือปิดไว้ตัวหนึ่งนะครับ ปิดไว้ตัวหนึ่งนะแล้วก็ให้สลับกันเอานะครับผม นี่ครับ อาจจะ40 41อย่างนี้นะครับ68 98อะไรประมาณนี้นะ นี่ให้ปิดไว้ตัวหนึ่งนะครับ มี7ตัวเนาะอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าทำไมแกถึงเขียนกลับหัวกลับหางเนาะ เหมือนเขียนในกระจกนะครับผม แปลกครับ นี่ครับอันนี้คือประตูนะครับผม แกปิดไว้แน่นหนาเลยนะมัดไว้แน่นหนานะครับผมกำลังตัดสินใจนะครับว่าจะเอาพวกข้าวของนะครับ สอดไว้ข้างในหรือเปล่านะ แต่นะครับไฟฉายนะ ไฟฉายคือครั้งหน้าดีกว่าเนาะผมค่อยเอาให้แกนะครับเพราะว่าถ้าเอาไว้นี่กลัวมันหายนะครับผม นี่ครับอันนี้ก็เป็นพวกของที่ผมซื้อมานะครับผมก็จะมีเกลือมีน้ำปลาปลาร้าแล้วก็เป็น ชูรสนะครับผมแล้วก็น้ำตาลนะครับในถุงนี้แล้วก็จะมี อันนี้เป็นไฟฉายคาดหัวนะครับที่ผมซื้อมาให้คุณตาเนาะแต่อันนี้ผมว่าน่าจะเอาไว้ให้ ครั้งหน้าดีกว่าเนาะนะครับแต่อันนี้ผมจะห้อยไว้ด้านในนะครับผม นี่ผมจะห้อยไว้ด้านในถ้ำเลยแล้วกันนะครับถ้าเกิดห้อยด้านหน้านี่กลัวมันหายนะครับเนาะ ผมก็คิดว่าน่าจะคุณตาน่าจะเห็นเนาะนะครับผมฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นพื้นที่ที่คุณตานะครับ ใช้ ปลูก ผักปลูกต้นไม้เนาะเอาไว้กินนะครับผม ก็จะมีมัน5 นาทีมันสำปะหลังนี้เนาะแล้วก็ มีต้นมะขามนะครับ มีกอไผ่นะ เมื่อก่อนผมมานะครับ จะมีเป็นพวก พริกพวก แตงเนาะพวกอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับ แต่ตัวเนี้ยไม่มีน้ำนะก็เลยลองดูดินครับดินแห้งไปหมดเลยนะ นี่เครือมะบวบเครืออะไรก็นะครับ ตายไปหมดเลยครับ นี่ครับเห็นไหม มะบวบนะครับผม มันแห้งมะละกอก็ไม่ขึ้นเลยครับ เพราะว่ามันไม่มีน้ำเนาะ ก็วันนี้เนาะนะครับผมมาไม่เจอคุณตานะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปนะครับเรื่องราวนะครับ ของคุณตาให้ฟังแล้วกันเนาะนะครับคลิปนี้ก็คือนะครับครั้งแรกเลยนะผมนะครับ มาตามหาถ้ำพระร้างในบริเวณนี้นะครับ ผมแล้วผมไปนั่งพักเหนื่อยเนาะนะครับ ในโขดหินนะครับ ผมมองไปด้านหน้านะ ผมเห็นเหมือนเป็นผู้ชายเนาะเป็นผู้ชายมีอายุนะครับ ใส่ผ้าขาวม้านะ แล้วก็จะเป็นเสื้อยืดนะครับ แขนสั้นนะครับผมแต่งตัวเหมือนคนสมัยก่อนแบบอยู่บ้านนี้เนาะแกก็จะถือพร้านะครับ ค่อยๆเดินผ่านหน้าหัวแต่ก็ไกลนะ ผมว่าน่าจะประมาณ300-400 เมตรเป็นได้นะครับ ผมพอเห็นตัวเล็กๆเองนะครับ ตอนนั้นคือผม ไม่ได้มีความคิดที่ว่าแบบจะไปถามอะไรนะ เพราะว่าผมเห็นแกถือพร้าแล้วก็แกแต่งตัวแปลกๆเนาะผมก็ตกใจนะครับผมก็สตันไปนานอยู่นะครับผมตั้งสติได้ผมก็เอาโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายนะครับ ก็จะเห็นเป็นภาพมัวๆเนาะนะครับ เหมือนเป็นคนแก่เดินค่อยๆเดินนะครับ ขึ้นไปบนเขานะครับผม นะแกเดินไปได้สักพักหนึ่งเนาะผมก็คิดไปคิดมา เข้าไปถามดีกว่านะแบบเข้าไปตะโกนถามเอานะครับ พอคิดอย่างนั้นนะผมก็เดินตามไปนะครับผมไม่เจอคุณตาเลย คือไม่รู้คุณตาหายไปไหนนะครับ ตอนนั้นผมก็แปลกใจมากนะ ถ้าเกิดผมไม่ได้ถ่ายเป็นภาพไว้นะ ผมว่าทุกคนต้องไม่มีใครเชื่อผมแน่ นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็มาตามหานะครับ คุณตาเนาะก็มาเจอนะครับ เป็นที่พักจุดนี้นะผมแล้วก็ถามชาวบ้านที่เขามาหาเห็ดในบริเวณนี้นะเขาบอกว่าจุดนี้นะเคยเป็น ทับควายนะครับ ทับควายก็คือที่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะบนเขานะครับผมก็มาตามหาหลายครั้งนะมากับคุณแอร์แบ็กนะครับคุณรันนี่เนาะนะครับผมแล้วก็คนเดียวก็มาก็ไม่เคยเจอเลยนะครับ แล้ววันก่อนนะคือไม่รู้ผมคิดอะไรนะผมว่า คือฤดูนี้เป็นฤดูแล้งด้วยเนาะครับผมก็กลัวแบบไฟจะไหม้ลามเข้ามาในทับควายแกหรือเปล่านะผมก็มาส่องดูนะครับผมพอขึ้นมาปุ๊บ โอ้คือผมตกใจเลยนะครับ ผมพูดอะไรไม่ออกเลยนะคือเห็นคุณตานะครับนั่งอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ตามคลิปแรกเลยนะครับคุณตาจะนั่งอยู่นี้ถอดเสื้อผ้าเนาะผมก็ ตะโกนแต่ไกลก่อนนะครับ ก็คือกลัวแก ถ้าเกิดมาใกล้ๆกลัวแกตกใจนะครับผมตะโกนแต่ไกลเนาะครับเพราะว่าชื่อคุณตาผมก็พอจะรู้แล้วนะครับ เพราะว่าผมถามชาวบ้านแล้วเขาบอกว่าคุณตาชื่อนะครับ คุณตาตะนะครับผมก็เรียกชื่อมาแต่ไกลนะแกก็ขานรับผมก็ ใจชื้นขึ้นนิดนึงนะครับผมก็เดินมาหาคุณตาเนาะแล้วก็มาถามนะครับ นั่นแหละมาถามสารทุกข์สุขดิบนะครับผมก็คือสรุปนะ เมื่อก่อนนะครับคุณตา ตอนประมาณอายุ 17-18 คุณตาขึ้นมาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายบนภูเขานะครับผมแล้ว ก็คือปกติก็จะนำวัวนำควายขึ้นไปเลี้ยงตามเขาไปปล่อยตามนู่นตามนี่เนาะนะครับผมอันนี้จากที่ผมฟังมานะ แล้วนะครับคุณตามีแบบ ไปเที่ยวงานนะครับผมเที่ยวงานวัดแล้วคุณตาโดนระเบิดนะครับสมัยนั้นน่าจะประมาณอายุ 17-18 ตอนนี้อายุ 70 นะครับ50 ปีที่แล้วนะครับผม ก็คุณตาก็ไปเลี้ยงในเขาไม่ไหวเงี้ยแกก็เลยมา ตั้งเป็นที่พักนะเลี้ยงไว้ตรงนี้นะครับ นะแล้วก็เลี้ยงมาจากนั้นมาเลยครับก็ พอหายดีก็ไปปล่อยตามเขาเหมือนเดิมเนาะแล้วก็มาพักไว้ตรงนี้นะครับผมควายเนี่ยคือคุณตาไม่สามารถเอาลงไปบ้านได้เลยนะเพราะว่ามันเยอะ <laughs> ไม่ได้มีที่ไว้นะครับเขาก็ต้องเอาไว้ตรงนี้ตลอดเนาะนะครับเลี้ยงมาตั้งแต่ควายตัวละ6 บาทนะครับ เมื่อ50 ปีที่แล้วตัวละ6 บาท ตอนนี้ตัวละ 2-3 หมื่นนะครับโอ้โห เนาะก็คือเลี้ยงตั้งแต่นั้นมาแล้วก็ ส่วนมากจะไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยนะครับนอกจากจะมีแบบ พ่อเนาะพ่อคุณตานะครับมาเปลี่ยนแล้วก็ให้คุณตาลง ไปในหมู่บ้านแล้วก็ไปเที่ยวงานอะไรประมาณนี้นะครับถึงจะไปเที่ยวได้นะครับเพราะว่าประมาณ 3-4 โมงเย็นต้องไปตามควายเนาะเข้ามาคอกแล้วนะครับบางวันถ้าเกิดไปใช้งานควายมันก็เดินกลับเองก็มีนะครับคุณตาบอกอย่างนั้นนะ ก็ถือว่า เป็นวิถีชีวิตเนาะของคนที่นี่นะครับผมที่มีมาแต่โบราณนะครับผม จุดนี้ก็อยู่กันมาแล้ว 40-50 ปีนะครับโอ้โหโซนนี้เมื่อก่อนนะครับก็มีเสือเนาะ ตอนนี้นะไม่มีเสือแล้วนะครับมีแค่เสือแมวเสือแมวคือเสือตัวเล็กๆนะครับ นะไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าเสือป่าหรือเปล่านะไม่แน่ใจนะผมแล้วก็ตอนนี้ยังมีหมาจิ้งจอกอยู่นะคุณตาบอกว่าถ้าเราเดินตามท่อ PVC ขึ้นไปเนาะก็จะเจอตาน้ำนะครับตรงนั้นจะมีรอยหมาจิ้งจอกอยู่นะครับผมตอนกลางคืนก็เวลาเดือนแจ้งก็มีเสียงหอนนะ นะครับยังมีอยู่เนาะคุณตามาอยู่ป่าคนเดียวนะครับเคยเจอผีกระสือผีโพง ผีอะไรไหมนะครับคุณตาบอกไม่เคยเจอนะครับแล้วก็แสงไฟนู่นนี่นั่นก็ไม่เคยเจอนะครับผมที่จะมีก็แค่แบบไฟไหม้นะครับบนต้นไม้ตอนฟ้าผ่าอะไรประมาณนี้หรือว่าไฟป่ามาแล้วไฟไปติดบนต้นไม้อย่างเงี้ยมันก็จะเห็นตอนคืนเป็นเหมือนแสงไฟอะไรเงี้ยก็เห็นอยู่นะครับผม แต่ไม่มีแบบแสงไฟสิ่งลี้ลับนะครับ นะกระสือไม่มีเนาะผีโพงผีอะไรไม่เคยเจอนะครับผม นะถ้าจะเจอก็จะมาเข้าฝันอย่างเงี้ยครับเพราะคุณตาจะชอบไปนั่งสมาธินะ ก็คือนั่งสมาธิจุดนี้นะครับ แล้วก็นั่งสมาธิจุดนั้นไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับผมตอนคืนคือคุณตาไม่ได้พักอยู่นี่ตลอดนะครับผมอาจจะอยู่นี่นิดนึงก็ย้ายไปอีกจุดหนึ่งนะครับผมนั่งสมาธิเนาะ ก็แล้วนะครับจะมีแบบมีเหมือน เหมือนเจ้าที่เจ้าทางนะครับ มาบอกเป็นตัวเลขนะครับผมซึ่งตัวเลขคุณตาเขียนมาให้ตรงนี้แล้วนะครับ ถ้าใครนะครับ มีบุญนะแกบอกงั้นถ้าใครมีบุญก็จะอันนั้นถูกเขาเรียกว่าไขว้เลขถูกนะครับผมก็แล้วแต่บุญของแต่ละคนเนาะนะครับผมอันนี้ผมก็ แปลไม่ออกเพราะมี6ตัวมี7ตัวนะครับ คุณตาบอกว่าให้ปิดไว้ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ให้เลือกจับคู่เอา <laughs> นะผมก็ไม่ได้ถนัดฝั่งทางนี้นะครับผมถ้าใคร ถนัดเรื่องทางนี้ก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับผมก็อยากรู้เพราะว่าวันนี้ผมถ่ายเป็นวันที่ 28 นะครับ ลงคลิปก็น่าจะวันที่ 29 นะครับผมแล้วก็นะครับสาเหตุนะครับที่คุณตาไม่ค่อยได้อยู่ตรงบริเวณตรงนี้เนาะเพราะว่าเมื่อก่อนนะครับคุณตา อยู่ตลอดเนาะแล้ว เมื่อประมาณ 2-3 ปีที่แล้วนะครับ คุณตา ไม่สบายด้วยแล้วก็ อายุเยอะแล้วเนาะก็เลยตัดสินใจขายควายไปนะครับ20 กว่าตัวนะครับ นะเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วนะ20 กว่าตัวเนาะได้เงินประมาณ 200,000 300,000 บาทนะครับผมนะก็หลังจากนั้นคุณตาก็เลยนะครับ ย้ายจากจุดนี้ลงไป พักอยู่ที่หมู่บ้านนะครับผมก็หมู่บ้านน่าจะห่างจากนี้นะครับ ประมาณ 6-7 โลนะอันนี้คือผมเดาเอานะประมาณ 6-7 โลนะครับผมคุณตาก็เลยนะครับ อาจจะแวะมาพักคนเดียวอย่างเงี้ยครับไม่อยากมีใครรบกวนนี้เนาะถ้าตอนหาเห็ดอย่างเงี้ยถ้ามีคนมาเยอะอย่างเงี้ยแกก็จะไม่อยู่ตรงนี้นะแกก็จะไปที่อื่นนะผมไปตรงถ้ำนู้นถ้ำนี้นะครับ ไปนั่งไปอยู่คนเดียวอย่างนี้นะครับผม เนาะ ก็ถือว่านะครับ เป็นเรื่องราวเนาะของคุณตาอายุ 70 ปีนะครับ ก็ประมาณ 70 กว่าปีนะครับผมอันนี้คือคุณตาก็จำวันเกิดไม่ได้นะครับ นะก็ 70 กว่าปีนะครับผมอยู่มาแล้ว 50 ปี อยู่คนเดียวในป่านะครับ อันนี้คือไม่ใช่คอนเทนต์แต่อย่างใดครับผมอันนี้คือเรื่องจริงนะครับ ที่ผมพามา ชมเนาะนะครับ ถ้าไม่เชื่อต้องดูนะครับผม อันนี้คือผมไม่สามารถจัดฉากขึ้นมาได้นะครับ เป็นที่อยู่ของคุณตาจริง ๆ นะครับผม เรื่องราวนะครับผมชีวิตของคุณตาเนาะก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ จากที่ผมได้คุยกับแก2ครั้งเนาะนะครับ เดี๋ยวนะครับประมาณ วันที่ 10 กว่าๆเนาะ12 13 ดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะลองขึ้นมานะครับ ส่องดูนะครับ ว่าคุณตาขึ้นมาอีกไหมเพราะว่าคุณตา ช่วงนี้เนี่ยชอบขึ้นมาในช่วงก่อนเลขจะออกนะครับ เนาะ ก็ประมาณปีหน้านะครับผมประมาณที่ 10 กว่าๆเนาะนะครับ ก็คลิปนี้น่าจะมีประมาณนี้นะครับผมนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมอั๋นคนหลงป่าด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ